ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิดและมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตและสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือ คุณพลาดหรือไม่ กับสิ่งที่คนรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความจริงที่น่าตกใจ ว่าทำไมบางคนถึงสามารถสร้างความมั่งคั่งได้แบบก้าวกระโดด ในขณะที่คนส่วนใหญ่ต้องทำงานหนักเพื่อเงินเดือนชนเดือน เราไม่ได้กำลังพูดถึงโชคลาภหรือการโกง แต่เรากำลังพูดถึงกลยุทธ์การเงิน และกรอบความคิดที่คนรวยที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลกใช้ในการเล่นเกมการเงิน ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากวิธีที่คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ถูกสอนมา สิ่งที่คนรวยทำนั้นไม่ใช่เรื่องลับ แต่เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความเข้าใจ วินัย และการมองเห็นภาพรวมในระยะยาว วันนี้เราจะมาเปิดเผย สาม สิ่งสำคัญที่คนรวยที่สุดทำ และคุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ คนรวยที่สุดไม่ได้แค่มีเงินมาก แต่พวกเขามีวิธีการคิดและการจัดการเงินที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง หนึ่ง. พวกเขาซื้อสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ก่อนเสมอ Asset First Mentality สิ่งที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทำคือ ทำงานเพื่อเงินเดือน Active Income และใช้เงินที่เหลือไปซื้อหนี้สิน Liabilities เช่น รถยนต์ใหม่ Gadgets หรือบ้านที่เกินตัว สิ่งที่คนรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำคือ พวกเขาใช้ Active Income หรือเงินที่กู้ยืมมา leverage เพื่อซื้อสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดก่อน เช่น หุ้นปันผล อสังหาปล่อยเช่า หรือธุรกิจ จากนั้นพวกเขาจะใช้กระแสเงินสดที่สินทรัพย์สร้างขึ้นมานั้น ในการซื้อความหรูหราหรือหนี้สิน บทเรียนคือ คนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่พวกเขาทำงานเพื่อซื้อเครื่องจักรทำเงิน จากนั้นปล่อยให้เครื่องจักรนั้นทำงานแทน สอง. พวกเขาใช้หนี้สินอย่างชาญฉลาดเพื่อลดภาษี leverage and tax strategy สิ่งที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทำคือ กลัวหนี้สินทุกชนิดและจ่ายภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วย สิ่งที่คนรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำคือ พวกเขาแยกแยะระหว่างหนี้ดีและหนี้เสีย พวกเขามักใช้หนี้ดีในการซื้อสินทรัพย์ เช่น กู้เงินซื้ออสังหาปล่อยเช่า และในหลายประเทศ ดอกเบี้ยเงินกู้นี้สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ทำให้พวกเขาสามารถสร้างความมั่งคั่งได้โดยจ่ายภาษีน้อยลง บทเรียนคือ หนี้สินไม่ใช่แค่ภาระ แต่เป็นเครื่องมือคานงัดที่ช่วยเร่งความมั่งคั่ง โดยเฉพาะเมื่อมันมาพร้อมกับข้อได้เปรียบทางภาษี สาม. พวกเขาโฟกัสที่อัตราการออมไม่ใช่แค่รายได้ savings rate over salary สิ่งที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทำคือ เมื่อรายได้เพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นตาม lifestyle creep ทำให้ไม่สามารถหลุดพ้นจากการทำงานเพื่อเงินได้ สิ่งที่คนรวย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทำคือ พวกเขามีความมุ่งมั่นในอัตราการออมและการลงทุนที่สูงมาก ไม่ว่ารายได้จะมากแค่ไหน พวกเขาจะคงค่าใช้จ่ายไว้ในระดับที่ต่ำ และนำส่วนต่างไปลงทุนต่อทันที บทเรียนคือ การตัดสินใจว่าจะถึงอิสรภาพทางการเงินได้เร็วแค่ไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเดือน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถเก็บเงินไปลงทุนได้ในสัดส่วนที่สูงแค่ไหน savings rate สาม ขั้นตอนที่คุณทำได้ทันที actionable steps การเปลี่ยนจากความคิดแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไปสู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ต้องใช้เงินมหาศาล แต่ต้องใช้การเปลี่ยนพฤติกรรม สาม ข้อ หนึ่ง. สลับโฟกัสจากรายได้ไปกระแสเงินสด วิธีปฏิบัติ สร้างตารางบัญชีรายรับรายจ่ายที่แยกรายได้ออกเป็น สอง คอลัมน์ คือ Active Income เงินเดือน และ Passive Income รายได้จากสินทรัพย์ เป้าหมายคือการทำให้ Passive Income เติบโตเร็วกว่า Active Income สอง. ระบุหนี้ดีและใช้มันอย่างระมัดระวัง วิธีปฏิบัติ ทบทวนหนี้สินทั้งหมดของคุณ หนี้เสีย bad debt บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคลต้องรีบปิด หนี้ดี good debt หนี้เพื่อการลงทุนที่คาดว่าจะสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าอัตราดอกเบี้ย ใช้เมื่อมีการวางแผนอย่างรอบคอบเท่านั้น สาม. กำหนดตัวเลขแห่งอิสรภาพของคุณ วิธีปฏิบัติ ใช้สูตร ยี่สิบห้า คูณด้วยค่าใช้จ่ายต่อปี เพื่อหาตัวเลขแห่งอิสรภาพของคุณ จากนั้นให้ความสำคัญกับการเพิ่มอัตราการออม savings rate เพื่อให้ถึงตัวเลขนั้นให้เร็วที่สุด ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ อยากฝากข้อคิดสำคัญ สาม ข้อเกี่ยวกับการเปลี่ยน mindset สู่การเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไว้กับผู้ฟังทุกท่านครับ หนึ่ง. เงินคือพนักงานของคุณ คนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่พวกเขาบังคับให้เงินทำงานหนักเพื่อพวกเขา สอง. หนี้ดีคือคานงัดสู่ความมั่งคั่ง อย่ากลัวหนี้ดี แต่จงเคารพมัน และใช้มันเพื่อซื้อสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้ สาม. อิสรภาพคือเป้าหมายสูงสุด เป้าหมายที่แท้จริงของการออมและการลงทุนคืออิสรภาพทางเวลา และการได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ไม่ใช่แค่จำนวนศูนย์ในบัญชี ขอให้ทุกท่านเปลี่ยนบทบาทจากผู้ทำงานหาเงิน เป็นนักลงทุนที่ควบคุมเครื่องจักรสร้างเงินตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ